มาอีกแล้วครับที่ดินสวยๆแล้วก็ติดกำลังจะติดเขาเรียกว่าสถานีรถไฟฟ้าละกันว่าที่สถานีรถไฟฟ้าไปไปคุยกับพี่ชายใจดีกันนี่ที่ที่ถมแล้วอยู่ข้างหลังนี่เลยสวยๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่เลยไปไปคุยกับพี่กันว่าอยู่ตรงไหนอ้าวกลับกล้องกันนะ นี่อยู่หลังสถานีรถไฟนี่เองครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่เขาว่าเอ๊ะมันสถานีรถไฟไหนอะไรยังไงแล้วตรงนี้มันคือตรงไหนอะไรยังไงแล้วที่ตรงนี้มันจัตุรัสจริงไหมแล้วมันมีอนาคตจริงไหมอ่าคนที่มีเงินเย็นนอนอยู่เนี่ยบางทีไปฝากแบงก์ดอกเบี้ยแทบไม่เยอะลองมาดูแปลงนี้ดิอ่ากำไรมากกว่าไปคุยกับพี่เขากันพี่ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ แนะนำตัวนี้นะครับ
ผมชื่อโจ้นะครับ เป็นเจ้าของที่แปลงนี้ครับ
สวัสดีครับพี่โจเราเคยเจอกันแล้ว <laughs> หลายครั้งแล้วด้วยพี่พี่โจนิดนึงตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับพี่
ครับผม ตอนนี้เราอยู่อ่า อบตบางพูดของเชียงรากของอำเภอเมืองปทุมธานีครับ
อำเภอเมืองปทุมอะเนาะ
ครับผม
เมื่อกี้ผมโม้ไปพี่ว่าเราอยู่ติดติดสถานีรถไฟก่อนปัจจุบันเนี่ยพี่สถานีอะไรครับพี่
ใช่ครับ สถานีรถไฟเชียงรากครับ
เชียงราก
ครับ
มันมีเชียงรากกับเชียงรากน้อยหรือเปล่าพี่
เชียงรากน้อยนะอยุธยาครับ
อันนี้คือเชียงรากเลย
เชียงรากที่จะไปธรรมศาสตร์ครับ
อ๋ออยู่นี่จริงไหมพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอุบไว้เราห่างจากสถานีสองร้อยเมตร
ใช่ครับ
อ่าสองร้อยเมตรเองแล้วเดี๋ยวราคาเราเคยอะไรเขาถามพี่พื้นนี้ใช่ไหมพี่
ตรงนั้นครับ ผืนนี้เลยครับ ที่ถม
เพิ่งถมเพิ่งปรับปรุงกันเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
พื้นที่เท่าไหร่ครับพี่โจ้
ตรงนี้สองร้อยหนึ่งตารางวาครับ
สองร้อยหนึ่งตารางวาเป็นโฉนดด้วย
โฉนดหน้ากว้างยี่สิบเก้าลึกยี่สิบแปด
ก็เกือบจัตุรัสแล้วนะพี่เนาะ
ครับผม
นี่แล้วก็อยู่ในชุมชนเลยพี่
ครับ
เอ๊ะผมก็ไม่ค่อยได้มาแถวนี้เห็นพี่โจ้บอกว่ามันอะไรอยู่ใกล้ๆเวิร์กพอยต์อะไรหรือเปล่า
อ่านี่เขาเรียกเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนถนนเส้นเวิร์กพอยต์ถ้าไปทางซ้ายก็จะไปเวิร์กพอยต์ถ้าไปทางขวาก็จะเป็นธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
จากนี้ไปเวิร์กพอยต์ไกลไหมพี่
ประมาณหกกิโลครับ
อ่าที่ผมถามเพราะว่าผมไม่รู้จักบางทีบางคนเขาจะได้อ้างอิงได้แล้วไปมอธรรมศาสตร์ล่ะพี่
ธรรมศาสตร์ก็สองจุดสอง สองจุดห้าครับ
สองจุดห้า กิโล
ครับ
โอ้เดินยังไหวเลยพี่
ครับผม
อ่าไม่ไกลมากนะพี่เนาะอ่าก็คือนี้ตรงนี้เราถมแล้วด้วยนะพี่โจนะครับ
ใช่ครับผม
ทีนี้พี่โจบอกผมว่าแถวเนี้ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาจะทำสถานีรถไฟฟ้าเหรอพี่
ใช่ครับ เป็นรถไฟฟ้าเป็นรถไฟครับ
ปัจจุบันเป็นรถไฟอยู่ อ่ะต่อไปจะเป็นรถไฟฟ้า
ใช่ครับ
สายสีอะไรพี่
สายสีแดงเข้มครับ
สายสีแดงเข้มด้วย
ส่วนต่อขยายจากสถานีรังสิตครับ
อ๋อแสดงแปลง่ายๆเลยอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ
สถานีรถไฟฟ้า นะครับ
สายสีแดง
สายสีแดงเข้ม
ครับ
จะมาลงตรงนี้
ส่วนต่อขยายรังสิตไปธรรมศาสตร์จะมีสามสถานีก็คือสถานีคลองหนึ่ง
อ๋อ
สถานีเชียงราก แล้วก็ไปจบที่สถานีธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
แสดงว่าตรงนี้มันอยู่ในแหล่งที่เอาง่ายๆเลยลง รถจากจากรถไฟฟ้าลงสถานีปุ๊บเดินมานี่ได้เลย
ใช่ครับ
สองร้อยเมตรนะพี่นะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่เนี่ยใครจะมาซื้อตรงนี้ไปทำเก็งกำไรได้อ่ะหนึ่งเก็งกำไร
ครับ
สองมาทำที่พักนักศึกษาก็ได้
ใช่ ซื้อเก็บไว้ก็มีถึงเวลารถไฟฟ้ามาก็ขายราคาเท่าตัว
ราคาก็ โคตรคุ้ม
ครับ
ยังจะทำธุรกิจหอพักอย่างที่หรืออพาร์ตเมนต์หรืออะไรเงี้ยพี่
ครับ
ก็คือเสือนอนกินได้เลย
ใช่ครับ
อาจจะเป็นเขาอะไรนะสิงล่าเนื้อหรือเสือนอนกินก็แล้วแต่
ใช่ครับ
พี่โจ้เดี๋ยวพาผมไปดูสถานีรถไฟนิดนึงพี่ตรงตรงนี้ได้ไหมพี่
อ่าทางนู้นนะครับ
อ่า
ครับ
โอ้พี่โจ้วัดอะไรครับเนี่ยฮะ
อันนี้วัดเวฬุวันครับ
ใครอยากรู้ตรงนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ยนอกจากรู้ว่าสถานีรถไฟอยู่ติดกันแล้ว วัดเวรุวันตรงนี้อ้างอิงได้นะพี่เนาะ
ครับ
อ่าไปพี่โจเดี๋ยวขอดูนิดนึง
สถานีมันก็จะเป็นรางรถไฟวิ่งไปทางนู้นครับ
อ่ะไปเราไปดูกันเอาง่ายๆเราบอกว่าสถานีรถไฟ อ่าเชียงรากคนก็รู้แล้วติดสถานีเลยอยู่ข้างหลังนะพี่เนาะ
เชียงราก ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโหพี่โจแล้วที่สวยๆอย่างนี้นี่ แถวนี้เขาขายกันตารางวานี่โหดร้ายมาก
ไม่มีคนขายตอนนี้
ไม่มี
<laughs> ไม่มีครับ
เก็บไว้เก็งกำไร
ครับ
อ่า
คือเขาซื้อกันไปหมดแล้วครับ
หายากแล้ว
ส่วนที่เหลือก็เป็นชาวบ้านที่คนพื้นที่ซึ่งเขาก็ยังไม่ขายครับ
อันผืนนี้พี่โจซื้อไว้นานยังครับ
สิบปีแล้วครับ
สิบปีอ่าต้องบอกก่อนว่าพี่โจเนี่ยบางทีส่วนใหญ่จะซื้อที่เก็บ
ใช่ครับ
ถึงเวลาเรามีเยอะแยะเราบางทีก็แบ่งปันก็ขายกัน
ใช่ครับ
อ่าไปพี่เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยเอ๊ะทำไมมีที่เยอะจังซื้อมาวันนี้พรุ่งนี้ขายหรือเปล่าไม่ใช่ซื้อเก็บไว้นานแล้วนะครับ
ใช่ครับ ดูหลังโฉนดได้ครับ
อ่าหลังโฉนดจะระบุชัดเลยนี่จะพาไปดูสถานีเพราะว่าจะดูความเจริญไม่เจริญต้องดูตรงสถานี ตรงนี้ก็ได้มั้งครับพี่โจนี่นี่เห็นเลย นะครับเมื่อกี้ผมส่องแล้วเห็นป้ายเขาเรียกอะไรป้ายสถานีรถไฟเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นที่ของทางรถการรถไฟหมดเลยครับ
ตรงนี้นะพี่นะ
ใช่ครับ
อ่าชุมชนหมดเลยเป็นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วฮะ
อ่า
นี่เลยพี่ สองร้อยเมตรเมื่อเผลอ เนี่ยป้ายป้ายขาวๆนะเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
สถานีเนี่ยเชียงรากอ่าใครขับรถไฟจะเห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลงรถไฟปุ๊บเดินแล้วอีกหน่อยนึง
เดิน
มันเป็นรถไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับ
คู่กันเลยใช่ไหมพี่
มันมีทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็มีสถานีรถรถไฟความเร็วสูงด้วยนะครับ
ติดกัน
ใช่ครับมัน
อ่าเนี่ยแล้วพอหันมาปุ๊บที่เราแล้วเพราะฉะนั้นที่ตรงเนี้ยมีอนาคตแน่นอนสองร้อยหนึ่งตาราง
ว่าใช่ครับ
วา พี่โจรบกวนเงียบเงียบนิดพี่นะครับ เนี่ย เสียงสถานีรถไฟกำลังจะมาอ่าเพราะฉะนั้นของจริงเลยครับพี่ พี่โจแปลงเนี้ยอ่าสองร้อยหนึ่งตารางวาเนี่ยพี่พี่โจขายขายเหมาวันนี้เท่าไหร่เรียกขายเหมาดีกว่า
ก็ เก้าจุดเจ็ด ล้านครับ
เก้าจุดเจ็ด ล้าน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้
ใช่ครับ
อ่าปกติเนี่ยไร่หนึ่งหรือวาหนึ่งโอ้โห ที่ที่มันกำลังจะมีความเจริญมีอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่ราคานี้แน่นอน
ใช่ครับ
เอ่อพี่โจมั่นใจใช่ไหมว่าในเร็วๆนี้มีสถานีรถไฟแน่นอนรถไฟฟ้า
มันอยู่ในแผนแล้วก็ประกวดราคาไปแล้วครับ
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่สนใจหรือไม่เชื่อนักลงทุนทั้งหลายไปหาข้อมูลเอา
ครับ
อ่ะไปพี่เราเดินไปที่ที่เรากันนะครับ โอ้ ผมผมว่า ถ้าสมมุติเนี่ยพี่ตรงนี้มันใกล้รถไฟฟ้าหรือสถานีรถไฟมากเลยของพี่โจ้มีอีกหลายแปลงไหมที่ใกล้ๆตรงนี้
อ่ามีข้างในอีกห้าแปลงครับ
ราคาราคาเท่านี้ไหมพี่
อ่าหย่อนกว่านี้เยอะเลยครับ
หย่อนกว่านี้เยอะเลยแสดงว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวแปลว่าใครมาชมแปลงนี้แล้วเดี๋ยวพี่โจ้เนี่ยพาไปดูแปลงใกล้ๆอีก
ครับ ครับ
ไกลจากนี้เยอะไหมครับพี่
แปลงตรงตรงหลังบ้านสีน้ำเงินนี่ก็มีแปลงหนึ่ง
พี่พี่โจ้เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงพี่ขออนุญาตนิดนึงครับ
อ่า
นี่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 ให้เห็นเลย อ่าขอบคุณนายแบบรถไฟของเรานะครับ อ่า อันนี้ไปทางไหนเนี่ยพี่ครับ
อันนี้ไปไป ไปธรรมศาสตร์แล้วก็ไปอยุธยาภาชี
อ๋อแล้วทางนี้เราขึ้นเหนือเหรอฮะ
ครับ ทางนี้ก็ไปบางซื่อครับ
บางซื่ออ่าโอเคเลยครับอ่าได้ข้อมูลเลย
ต่อไปก็จะเป็นรถไฟฟ้า
ครับพี่นั่นน่ะมองเห็นเลย เขาเขาเรียกจริงๆเขาเรียกเส้นอะไรนะพี่ถนนตรงนู้นนะครับ
เส้นอ่าคลองเลียบคลองเปรมครับ
เรียกคอมเปรม
คลองเปรมประชาครับ
อ่ะโอเคครับผมผมว่าหลายคนรู้จักมากกว่าผมเยอะเลย
ครับ ครับแต่ถ้าคนรู้จักก็เรียกเส้นเวิร์กพอยต์
เส้นเวิร์คพอยต์อ่า อันเนี้ย ของเรานี่ที่พี่โจ้ดูเนี่ยอ่าบางทีเนี่ยพี่อยู่ในในในความฉมังของงานของพี่เนี่ยพี่โจ้คิดว่านักลงทุนซื้อไปควรจะไปทำอะไรได้บ้างนอกจากซื้อเก็บกินกำไรอันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว
คือเป็น สอง สองร้อยวานี่มันมันทำเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วก็เป็นห้องเช่า
ได้
หรือว่าคุณจะแบ่งล็อกแบ่งแปลงก็ได้ครับ
ได้หมดอ่าอพาร์ตเมนต์ก็สำหรับว่าให้เขาเช่า
ครับ ใช่ครับ
ซื้อเก็งกำไรก็คือซื้อผ่านมือนะครับหรือจะทำเป็นหอพักหอพักอาจจะกี่ชั้นก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
อ่าสามชั้นสี่ชั้น
เพราะว่ามันมันเดินมันเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าเลยครับมันไม่ใช่ไม่ใช่ขับรถนะครับ
ก็อย่างที่เราเห็น ครับนี่เราเดินไปตรงนี้ใช่ไหมพี่โจฮะ
<laughs> ใช่ครับตรง
แล้วมันจะมีทางเข้าใช่ไหมครับ
ใช่มีจะมีเข้าไปครับ
อ่าเดินไปแล้วมีทางเข้าหลังทางขยะสีไฟฟ้าไปนิดเดียว เผื่อมีคนมาดูพี่อันนี้เขาเรียกซอยอะไรนะซอยพระเจนเหรอพี่
ซอยพระเจนสองถนนเลียบรางรถไฟ
อ่า
เลียบเลียบทางรถไฟ
ครับมาดูเอาละกันใครขับรถผ่านมามาดูเอานะครับทีนี้ไอ้สองร้อยหนึ่งตารางวาเนี่ยพี่โจเอาตรงๆเลยคือใครเป็นคนออกค่าโอน
ค่าโอนถ้าราคานี้ก็ออกให้ครับ
แต่ถ้าลดได้บ้างไหม
ถ้าลดได้ก็นิดหน่อยครับ
หรือให้มาคุยกัน
แต่คุยกันดีกว่าครับ
อ่า อันนี้ป้ายใครครับ
ขอขอให้มาดูของจริงก่อน
<laughs> ป้ายใครครับพี่โจครับ
อันนี้ก็ทำเองครับ
ป้ายของพี่โจเองเลย
ครับ
อย่างนี้สนใจไปเนี้ยโทรหาพี่โจเบอร์อะไรครับ
เบอร์ศูนย์แปดสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ
เอ้าก็เบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่เสานี่นะฮะ
ตามนี้เลยครับตามนี้เลยครับ
อีกสักรอบสิครับพี่
ศูนย์แปดสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อ่าโทรหาได้เลยเนี่ยเนี่ยเจ้าของตัวจริงแล้วก็ติดไว้ที่ป้ายนะฮะเห็นไหมฮะมีคำว่าติดสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีเชียงราก
แปลงแปลงหลังบ้าน สีน้ำเงินกับหลังบ้านนู้นก็ผมก็มีอีก
ที่พี่โจคุยค้างไว้เมื่อกี้ตอนรถไฟมา
ใช่ครับมันครับ
แปลงใหญ่ไหมครับพี่
ก็แปลงละหนึ่งงานครับ
แปลงในหนึ่งงานให้มาคุยกันอ่าว่าเป็นราคายังไงบ้าง
ใช่ครับ มีอยู่ห้าแปลงนะครับ
มีห้าแปลงด้วยอ้าวอ้าวใครจะ
ครับ มีซอยพระเจนสองหนึ่งก็มีครับ
แต่ แต่เหมาะก็คือซื้อเก็บได้เก็งกำไรได้ปลูกบ้านก็ได้
ใช่ครับ
อ่าพี่โจแล้วตรงนี้นิดนึงผมสงสัยตรงนี้ครับพี่ มันทางอะไรครับพี่ตรงนี้ฮะ
ทางนี้ก็คือ
สาธารณะไหม
ทางสาธารณะครับ
อ๋อแสดงว่า เขา
เป็นที่แบ่งล็อกเมื่อสมัยสี่ห้าสิบปีที่แล้ว
ตรงนี้นะพี่นะ
ที่ การสัญจรต้องใช้การเดินทางเรือครับ
เมื่อก่อนเขาเป็นทางเกวียนทางเดินทางเรือ
ทางเรือครับ
อ่ามันติดคลองด้วยใช่ไหมพี่
ติดคลองเปรมเลยครับ
ที่ที่อยู่ตรงนั้นน่ะนะ
ใช่ครับ
ใครมานี่เข้ามอไซค์ตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็คือรถยนต์เข้าได้เลย
อันนี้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 จะจะเป็นแปลงที่ ที่อ่า มีโอกาสที่จะราคาพุ่ง เพราะว่าข้างในมันจะต้องเกิดเป็นคอนโดอะไรเงี้ยที่เขาจะต้องมาเหมาแต่แปลงนี้มันไม่ต้องรอเรา
ไม่มัน อ่า
รถไฟฟ้ามาก็ราคาก็ขึ้นขึ้นเลย
จบเลย อ่า ก็ขอให้คนที่จะซื้อเนี่ยโทรหาพี่โจ้คุยกับพี่โจ้หรือไปหาข้อมูลดูว่าเราพูดจริงหรือเปล่านะครับเอ้ยแต่
ครับรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มส่วนต่อขยายธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
อ่า ครับพี่แต่ผมว่าแปลงนี้มันสวยนะพี่เพราะว่าเนี่ย มันมันมันสี่เหลี่ยมเป๊ะเลยไหมพี่เกือบเป๊ะเกือบจัตุรัสเลยเนาะ
จัตุรัส
ยี่สิบแปดคูณยี่สิบเก้าไงก็จัตุรัส
ครับ ครับ
โอ้ได้ข่าวว่าเนี่ยพี่เพิ่งมาถมดินหมดไปหลายแสนมากอ่า
ครับครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนพี่ซื้อไว้พี่ไม่ได้มาพี่ปล่อยไว้มันก็จะเป็นเหมือนป่าต้นมงต้นไม้ขึ้น
ครับ
อ่าแล้วเราก็มาตัดต้นมงต้นไม้มาเคลียร์ป่าแล้วก็ถมดินอ่าอันนี้ก็ผู้ซื้อก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลย
ก็ ครับ
เอ่อรั้วนี่ต้องทำต่อไหมพี่
รั้วนี่ถ้าจะเอา เอาเสมอถนนก็ถมอีกประมาณสัก สักแสนหนึ่ง
ก็มาคุย
ครับ
อ่าคนซื้อก็มาคุยเอาแล้วกัน
ครับผม
แล้วแถวเนี้ยพี่อ่าความเจริญของสังคมเมืองหรือคนในชุมชนเยอะไหม
ตอนนี้ยังยังถือว่า คือราคามันยังไม่ยังไม่แรง
อ่าแต่แถวนี้ชาวบ้านก็เยอะอยู่
ครับ ใช่ครับแต่จะจะหาคนที่ปล่อยนี่ยากอยู่ครับ
อ่า ส่วนใหญ่เขาไม่ขายพี่
ครับ <chuckles>
อ่าเขาเขาเก็บไว้เพื่อมีวัตถุประสงค์ในอนาคตกัน อ่ะโอเคครับผมวันนี้ได้มาดูที่สวยๆที่คุ้มคุ้มค่ายังไงก็โทรหาพี่โจ้ดูแล้วก็เอ่อเผื่อยังได้ถูกกว่านี้อยากได้ถูกกว่านี้
ครับ
ติดต่อพี่โจ้ดูอ่าเดี๋ยวพี่โจ้จูงมือพาไปดูเลยคุ้มค่านะครับแบ่งปันกันนะครับเพราะพี่โจ้นี่คือก็มีอยู่หลายพื้นที่สวยๆทั้งนั้นเลย
ได้ครับเราเรา ครับผม ครับ ใช่ครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่โจ้มากส่ง
ขอบคุณมากครับ
พี่โจ้อีกนิดนึง
ครับ
เบอร์อะไรนะขอพี่เรื่องพี่
ศูนย์แปดสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ
อ้าวโทรมาแล้วกันเนาะมาคุยกันอ่าวันนี้ขอบคุณพี่โจมากขอให้พี่โจได้
ครับ ยินดีครับขอบคุณครับ
ขายได้ไวๆแล้วก็คนที่เห็นประโยชน์ของแปลงนี้คนที่อาจจะนำไปลงทุนก็ขอให้มาเลือกดูเอาละกันขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ